สวัสดีครับบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน Thailand คืนนี้บ่าวแจ็คนอนที่นี่นะครับท่านผู้ชม คืนนี้บ่าวแจ็คนอนที่นี่นะครับ ครับก่อนค่ำคืนนี้บ่าวแจ็คจะนอนที่สนามตรงนี้นะครับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คมีภาพสวยๆงามๆมาฝากให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเนาะว่าบ่าวแจ็คเก็บภาพอะไรอย่างมาให้ท่านผู้ชมดูพ้องเนาะไป ตามบ่าวแจ็คมาครับไปดูด้วยกันครับ ครับสถานที่ตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่เก่าเนาะเป็นเหมืองแร่เก่าในอดีตอะครับแล้วก็จะเห็นเครื่องจักรเก่าๆเนาะเอามาโชว์ให้คนสมัยนี้ได้ดูกันก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับที่เอาตั้งโชว์ที่มีเชือกบังๆขวางๆไว้ตรงเนี้ยบ่ให้ท่านผู้ชมเข้าไปอยู่ใกล้เนาะ นี่แหละครับคือสถานที่บ่น่าเชื่อเนาะว่าเป็นสถานที่ เหมืองแร่ดีบุกที่เคยรุ่งโรจน์รุ่งเรืองสมัยก่อนเนาะต้องมาจบลงเนาะกลายเป็นตำนานไปเหียเนาะแต่ก็ยังหลงเหลือความสวยความงามของน้ำตรงนี้นะครับอ่างน้ำตรงนี้มันน้ำมันไหลมาจากธรรมชาติอะอาจมาจากน้ำตกเนาะคิดว่านะน้ำมันไหลเนาะบ่าวแจ๊กก็ไม่ได้ถามไผเนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในอ่างสระน้ำตรงนี้นะครับที่ มีน้ำธรรมชาตินะน้ำใสใสมีปลาคาร์ฟอยู่ครับท่านผู้ชมปลาคาร์ฟตัวโตๆใหญ่ๆงามๆสีงามๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปดูไปพอด้วยกันเนาะครับตามเบาแจ็คมาเนอะ ท่านผู้ชมน้ำอ่ะสีมันแบบน้ำมันโอเคเลยนะ น้ำเหมาะ โอ้โหดูปลาอ้วนๆทั้งนั้นเลยอะ ปลาอุดมสมบูรณ์ค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมดูน้ำดิน้ำมันสีมันเหมือนกับสีมรกตเลยนะครับท่านผู้ชมใสแจ๋วอ่ะ แล้วก็ความชื้นของ เฮาเวลาเฮายืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมมันมีความเย็นๆน่ะมาสัมผัสในร่างกายเฮาอ่ะเย็นสบายขนาดเลยนะครับสถานที่เบาแจ็คเดินตรงนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับ หมู่บ้านอีต่องเนี่ยนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับท่านผู้ชมบ่ไกลกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปตี้น้ำตกตรงนู้นนะครับท่านผู้ชม ตอนตี้บ่าวแจ็คกำลังเข้ามาเนี่ย บ่าวแจ็คเห็นน้ำตกตรงนู้นน่ะ มันสะดุดต๋าขนาดเลยนะครับ มันสวยงาม งาม งามแต๊ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูเนาะ เข้าไปเล่น บ่ใจ้ว่าเข้าไปดูหรอก เดินเข้าไปสัมผัสไอน้ำตกอะครับ ป๋าตี้อยู่ในบ่อนี่นะ บ่าวแจ็คคิดว่ามันคงจะกิ๋นแบบอาหารธรรมชาติเนาะ กิ๋นพวกสาหร่ายใต้น้ำอะครับ ท่านผู้ชมคิดว่านะครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คสังเกตดูเนาะ ว่านักท่องเที่ยวบ่เห็นมีใผเอาอาหารปลาส่งโยนให้ปลากิ๋นเลยอะครับ บ่าวแจ็คคิดว่ามันต้องกิ๋นแบบอาหารแบบธรรมชาติธรรมชาติอะครับท่านผู้ชม ตรงตี้บ่าวแจ็คยืนอยู่ตรงน้ำตกนั่นนะครับท่านผู้ชม ก็เป๋นก้อนดินหินเนาะ ซ้อนไปก็ซ้อนมา ซ้อนไปก็ซ้อนมานะครับท่านผู้ชม ถ้าหากท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวตี้มาเที่ยวนะครับ จะไปเดินตรงนั้นนะครับ ก็ระมัดระวังกั๋นตวยนะครับ เวลาเฮาไปยืนถ่ายรูปตรงก้อนหินนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะลื่นนะครับ ถ้าจะถามเรื่องก๋านเดินทางของบ่าวแจ็คนะครับ เดินทางจากข้างล่างดอยอะ ข้างล่างเขาอะเนาะ ขึ้นมาถึงจุดตรงนี้นะครับ 399 โค้งนะครับ ว่ามันลำบากไหมเนาะ บ่าวแจ็คว่ามันบ่ลำบากนะครับท่านผู้ชม เฮาค่อยๆ ขับมาเนาะ แล้วก็ได้ดูวิวทิวทัศน์ ดูริมทางไปด้วย เพียงแค่มันจะลำบากตรงช่วง เป๋นบางช่วงตี้เปิ้นทำถนนนะครับท่านผู้ชม แล้วอีกบางช่วงตี้ว่ามันเป๋นหลุมเป๋นบ่อเยอะๆ นะครับ เฮาก็ค่อยๆ ขับมาเนาะ ทุกคนน่ะก็ค่อยๆ ขับมา มันบ่รีบเร่งอะ ก็ขับสบายๆ ครับถนนนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ บ่าวแจ็คก็จะนอนข้างบนนี่แหละครับท่านผู้ชม คือจะนอนแถวๆ ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรนะครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คเล็งไว้แล้วนะครับ มันเป็นสนามหญ้าครับ ตรงนั้นนักท่องเที่ยวเปิ้นกางเต็นท์นอนกั๋นเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คก็จะไปนอนตรงนั้นนะครับ อยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรปิล็อกนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากบ่าวแจ็คบ่นอนเนาะ มันก็จะมืดอะครับ ลงไปคงจะบ่ทันเนาะ ถ้ามันมืดแล้วมันก็อันตราย บ่าวแจ็คคิดว่ามันอันตรายสำหรับบ่าวแจ็คเนาะ เพราะว่ากลัวมองบ่เห็นถนน และอีกอย่างนึ่งเฮาบ่ชินกับถนนตรงเนี้ยเนาะครับ บ่าวแจ็คก็เลยต้องนอนข้างบนครับ และอีกอย่างนึ่งคืออยากจะสัมผัสกับบรรยากาศตอนเช้าๆ ที่ข้างบนเนี่ยครับท่านผู้ชม ก่อนจะลงไปบ่าวแจ็คก็เลยเก็บบรรยากาศตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ สวยๆ งามๆ นี้เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกั๋นเนาะครับ ก่อนตี้บ่าวแจ็คจะลงไปข้างล่างอะครับ ปะ ปะ เฮาไปดูสถานที่บ่าวแจ๊คกางเต็นท์กันดีกว่า ไปดูบรรยากาศกางเต็นท์กันดีกว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปะ ตามบ่าวแจ๊คมาครับ อ้อมกอดแห่งขุนเขา กาญจนบุรี ปิล็อกนะครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> คืนนี้บ่าวแจ๊คนอนตรงนี้นะครับ กับบรรยากาศที่ว่าเย็นนะครับท่านผู้ชม นะครับ แจ๊คไปปิล็อกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ปิล็อกก็ไปทางโน้นนะครับ ทางโน้นแล้วก็บ่าวแจ๊คก็กลับมา แล้วมาเห็นเต็นท์ตรงนี้เปิ้นกาง บ่าวแจ๊คก็เลยกางเต็นท์ตรงนี้ครับ งามงาม <laughs> ดูหมอกดิ ดูหมอกบนเขาดิ ดูยอดเขาดิ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวหมอกมันก็ต้องลอยลงมา ลอยลงมา ลอยลงมาเนาะ อันนี้บ่าวแจ๊คจะมาซื้อ <laughs> น้ำแข็งไปอย่า หาซื้อน้ำแข็ง <laughs> โอเคครับ ตรงนี้ก็ลงเขานะครับ ทางเนี่ยครับ ลงไปข้างล่าง นะครับ กับบรรยากาศตรงนี้บ่าวแจ๊คมานอนตรงที่สถานี ตำรวจนะครับ ภูธรนะครับ สถานีตำรวจภูธรปิล็อกนะครับ ตรงลานตรงนี้นะครับ เขาให้เรากางได้นะครับ บ่าวแจ๊คก็เลยมากางตรงนี้เนาะ เพราะว่ามัน แลงแล้ว แลงแล้ว แล้วก็ไม่อยากลงไปเนาะ ค่อยลงพรุ่งนี้ ก็เลยมากางเต็นท์อยู่ที่นี่ อีแม่ก็ติดละครอยู่ เปิดละครดูอีกแล้วนะครับท่าน <laughs> อีแม่ อีแม่ <laughs> อีแม่นี่ไม่ได้เลยนะ ติดละคร เรื่องอะไรก็ไม่รู้ บรรยากาศดีนะครับ อากาศมันเย็นนะครับท่านผู้ชม นะ ดูเขาตรงนั้นดิ ฮะ ดูเขานั่นดิ เขาบรรยากาศเขางามงาม สวยงามแต๊ๆ อากาศจัดดี อากาศมันเย็นเย็นตอนเนี้ยนะครับ บ่าวแจ๊คก็เลยนั่งเล่นเนาะ นั่งชมบรรยากาศตรงภูเขาข้างหน้าบ่าวแจ๊คอะครับท่านผู้ชม จะใดนะ คอยติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนนะครับ ตอนเนี้ยอยากจะกิน เครื่องดื่มอะ สำหรับบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็แบบอากาศมันเย็นๆ เนาะ แล้วก็เหมือนฝนมันก็จะตกนะครับท่านผู้ชม มันมีโปรยๆ มานิดๆ หน่อยๆ นะครับ ก็บ่เป็นหยังสำหรับเรื่องฝนนะครับ บ่าวแจ๊คนี้เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ สำหรับการต่อสู้กับฝนนะครับ ชินแล้วครับท่านผู้ชม ก็บรรยากาศตรงนี้นะครับ บ่าวแจ๊คอยู่ที่กาญจนบุรีเนาะ อาจจะไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีอีกหลายๆ ที่นะครับ ยังไงยังไงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ขอบคุณนักๆ นะครับ ที่คอยติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ๊คมาโดยตลอดนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศตอน พระอาทิตย์ตกดินเนาะ ใกล้ค่ำ เวลายามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม ฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้อง ฟังเพลง ระหว่างเต็นท์ต่อเต็นท์ เต็นท์ต่อเต็นท์ เขาก็เปิดฟัง เราก็นั่งเพลินๆ นะครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้กำลังจะมืดแล้วเน้อ ต่างคนต่างนั่งกิ๋นข้าวกิ๋นป๋าเนาะ ทำกิจกรรมกั๋นในเต็นท์ตรงเนี้ยครับท่านผู้ชม บ่าวแจ๊คก็นั่งจิบนิดๆ หน่อยๆ นะครับ ก็นั่งดูกิจกรรมชาวเต็นท์เข้ามา นั่งชมบรรยากาศเหมือนบ่าวแจ๊คนะครับ อันนี้เต็นท์บ่าวแจ๊คนะครับ <laughs> ม่วนเถาะ <laughs> ม่วนอกม่วนใจ๋ขนาด ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนนะครับ